เคยรู้กันไหมใบตำลึงก็มีเพศ คุณแม่แม่มือใหม่ ระวังเอาตำลึงตัวผู้มาต้มให้ลูก อึ๊แตกไม่หยุดนะ เคยรู้กันไหม ใบตำลึงก็มีเพศ ด้านขวาจะเป็นใบของต้นตำลึงตัวเมีย จะมีลักษณะใบค่อนข้างมน ขอบใบจะหยักไม่มาก ส่วนด้านซ้ายจะเป็นใบตำลึงเพศผู้ ใบจะมีลักษณะหยักเว้ามากกว่าใบเพศเมีย ข้อแตกต่างระหว่างตำลึงเพศผู้กับตำลึงเพศเมียก็อยู่ตรงลักษณะของใบ ใบตำลึงเพศผู้ไม่นิยมนำมารับประทาน และสำหรับท่านที่ธาตุไม่ดี หากรับประทานใบ หรือยอดตำลึงเพศผู้เข้าไป จะทำให้ท้องเสียได้ คือถ่ายไม่หยุด เพราะฉะนั้นหากจะเก็บยอดตำลึงมารับประทาน ควรเลือกที่ใบมนๆหรือต้นเพศเมียจะปลอดภัยกว่า บอกกล่าวไว้เผื่อคุณแม่มือใหม่เจอยอดตำลึงอ่อนๆ รู้เท่าไม่ถึงการ เก็บมาต้มใส่ข้าวให้ลูก หากเกิดอาการแพ้ขึ้นมาจะแย่ ขอบคุณเครดิตภาพ ไม่ทราบที่มา